วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านไออุ่นพูลวิลล่านะจ๊ะบางแสน นะบางแสนแต่ว่าไม่ติดหาดนะเนี่ยเดินออกไปทางนี้ก็ประมาณร้อยเมตรก็จะเจอหาดนะ หาดวอนหาดวอนเออเนี่ยโรงแรมคราม อยู่ซอยโรงแรมครามนี่แหละแต่รู้สึกจะเป็นรถเดินทาง วันเวนะ เพราะซอยก็แคบอ่ะ นี่นะจอดรถได้หกคัน บ้านไออุ่น บางแสนหาดวอนหาดวอน อ่ะเราพาไปดูข้างในกันจ้า มีห้องพักแปดห้องเองนะ แปดห้องนี่เข้ามา reception แต่คุณลุงยังไม่อยู่ นี่นะราคาดูเอาเองนะจ้านี่ นะ อ่ะนี่นะ ของใช้เพียบ อันนี้จะเป็นโซนส่วนกลางนะนั่งรอ มีจานชามช้อนส้อมให้ นี่นะประมาณนี้ส่วนกลางซื้ออะไรมานั่งกินได้มีจานชามแก้วให้อ่ะพี่วินนี่นี่ที่สำคัญพี่วินไปยืนสิ สระว่ายน้ำเลยนะจ๊ะสะอาดมากนี่นะห้องทั้งหมดบนสี่ล่างสี่ มีแค่นี้แหละที่พักเล็กๆสระน้ำทำความสะอาดอยู่ นี่นะจ๊ะเดินมาเจอ นี่นะวิวนะดู ประมาณนี้นะจ๊ะเราจองชั้นบนไว้นะจองไว้สองห้อง นี่สระน้ำ ไม่ติดหาดนะแต่เงียบสงบดี โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูห้องกันจ้าไกลมั้ง ห้องพักแปดห้อง ชั้นล่างรู้สึกจะไม่มีอ่างนะแต่ชั้นบน ห้องจะมีอ่างให้นี่เขาทำความสะอาดสระอยู่ วันนี้เรามาวันที่ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้า พฤศจิหนาวสงสัยคงไม่ได้เล่นนะน้ำ โอ้ย เล่นได้อยู่แม่ เล่นได้อยู่นะ แต่เล่นไม่นานอะเล่นแบบ แหมเขาสามีทรงมีสระให้เนาะสไลด์ดงสไลเดอร์ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวคืนนี้เราอยู่นี่ทั้งคืนทั้งวันเลยจะพาไปทานข้าวด้วยร้านไหนเดี๋ยวไปดูกันจ้า อีกมุมหนึ่งเออ พี่วินที่นี่เป็นไงครับ ดีเนาะนี่นี่นี่ เออพี่วินมายืนมุมนี้ดีกว่าพี่ อุ้ยนี่นี่พี่วินเออมุมนี้สวยนี่เรารอสมาชิกอีกคันหนึ่งนะมานะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเดิน เนาะพี่วินเนาะเมื่อกี้เรา survey ไปแล้วมีไก่ย่างส้มตำริมริมหาดนะเดี๋ยวเอาเสื่อไปกางกัน เอาเสื่อไปกางแล้วนั่งกินรอรอเวลาเข้าห้องนะบ่ายสองตอนนี้สิบเอ็ดโมงเอง เวลาเยอะแยะ เดินออกมาจากซอยโรงแรมเมื่อกี้นะประมาณ ประมาณร้อยเมตร ก็ออกมาทะเล หาดวอนนะหาดวอน ก็เนี่ยตรงนี้จะเป็นร่มไม่ใช่ร่มสิตรงนี้จะเป็นชายหาดให้เล่นนะ ยาวไปนู่นเลยส่วนฝั่งนี้จะเป็นร่ม ร่มให้นั่งเหมือนบางแสนน่ะเออ ยาวไปนู่นหรือว่านี่น้ำใสสวย นะโอเคเดี๋ยวพาไปหากินส้มตำส้มตำก่อน รอห้องรอห้องนี่นะน้ำใส โอ้บางแสนวันนี้อากาศดีมาก อ่ะไปกินข้าวก่อนเดินไม่ไกลเดินออกมาจากโรงแรมประมาณร้อยเมตร เดินออกมาข้ามถนนถึงหาดเลย นี่นะจ๊ะป้ายบางแสน ปึ๊บ โอเคหาดวอนนี่ก็สวยไม่ใช่ย่อยเด้อ หน้าหนาวสวยหมดแหละบางแสนน่ะ ไป หน่อยก็เจอโซนโซนล่มแล้วนะอ่ะ ไม่รู้นะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปถามกัน แต่วิวดีอะดูดิน้ำน้ำเกือบโดนขาเลยอะว่าไงแม่ เออนั่งไปเลยนั่งเลย นั่งเลยไหม โอเค พี่วินครับไปไปดูทะเลนำเสนอให้คนผู้ชมหน่อยสิอ่ะนี่นะนั่งอยู่เนี่ยเดินสามก้าวใช่ไหมนี่นี่นี่ นี่นะอ่ะวิน นั่งแล้วเดินสามก้าวถึงทะเลเลยนะ <laughs> โอเคเลยแล้วนั่งรอห้องตรงนี้นะพี่วินเนาะ เอามาหน้าโบ๊ทสักรอบไหม โอเคนะบรรยากาศดีดีลมแรงอากาศเย็นด้วยวันนี้ นะแดดร่ม bye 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 ดู นั่งกินไปดูเขาเล่นไปแล้วนะโบ๊ท ไม่กล้าเล่นนะ เดี๋ยว ตอนนี้บ่ายสอง บ่ายสองกว่าแล้วแหละจะบ่ายสามแล้วนะกินเสร็จแล้วเราไปดูห้องกันแม่ ห้องเราได้ชั้นสองหมดเลยนะ อยู่ชั้นสองหมดเลยห้องห้องที่นี่เขาจะเป็นแบบ เบอร์ตองนะ อย่างห้าห้าห้าหกหกหกอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆไก่ๆเขาเขาเนาะพี่เนาะ อ่านี่ชั้นสอง อ่าเดี๋ยวไปดูไปดูห้องคุณประวิทย์ก่อนดีกว่า
เขายังไม่เอามามีเอง
อ่าอันนี้อันนี้อ่ะห้องเราห้องเราแม่ แม่น้ำเหนือนะพี่พิน อันนี้ห้องเราได้โบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ นี่เลียวๆเลยเข้ามาโอ้โห
นะ
เลิศอยู่นะ
สิงน้ำหมูกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อ่า อ่าที่อ่าถ้าใครเล่นเกม Roblox นะ อ่าถ้า six seven คืออะไรมันได้ six seven
เอออันนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลยใช่ไหมโอ้ตู้เย็นใหญ่อ่ะ ตู้เย็นแบบใหญ่จริงจังนะ แต่ว่ามีซิงค์มีอะไรแต่เขาไม่อนุญาตทำกับข้าวนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยเมื่อกี้ถามแล้ว อ่ะทีวี ทีวีก็โอเค อ่ะมาดู มาดูวิวสระนะที่เราขึ้นขึ้นมา นี่ ชั้นสองก็จะวิวนี้นะ เงียบดีมีแปดห้องเอง เสียงไม่ดังนี่นะ เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยห้ามนำอ่ะห้ามนำอาหารเข้ามาทำนะนะเข้ามาทำนะไม่ใช่เข้ามาทานนะ ทานได้แต่ว่าห้ามทำโดยเด็ดขาดนะโอเค ซื้อเข้ามากินได้ไม่มีปัญหา แต่อย่ามาทำอย่าอย่าห้ามทำในห้องนะโอเค ประมาณนี้นะวินเทสเตียงหน่อยลูก
เดี๋ยวนะ
จำบุญบุญจิ้มบุญโอเค วินมี มีอ่างป่ะมีอ่างป่ะ
เออ
เออมีอ่างป่ะมีอ่างป่ะ ดูสิ โอ้โหเฮ้ยแม่ห้องน้ำสวยแม่แม่
ย่าง
แม่แพ้
โอ
โอ้ อ่างมันเริ่มเทิมมันเริ่มตึมๆเลยนี่ โอเค นี่นะอ่างพร้อม สะอาดสะอาดกินหอม
มีนะช่วยอ่ะ
อ่ะโอเค
ที่นี่ชื่ออะไรนะเบิร์ต
รีวิวห้องก็ประมาณนี้นะจ๊ะ
พี่วินมา
ห้องเรานี่อย่าอ่าเขาเรียกเขาตอนจอเราไม่คิดว่าจะเห็นทะเลนะโอ้มันก็ซีวิวอยู่เด้อค่าเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ไงเห็นไหม นั่นน่ะเห็นไหม ซีวิวอยู่เด้อ เห็นทะเลอยู่เด้อ พี่ว่าพี่บิน
จ้า
ค่ะ อ่าแม่ได้เวลาเล่นน้ำแล้วนะ
โอ้ยเย็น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 
เอามาให้เล่นไหม
หนาวจังเลย
โอ้ยนี่นะสระเขาทำความสะอาดใหม่เลยนะใส่กิ๊บเลยเห็นไหม วันนี้เต็มทุกห้องนะจ๊ะ พี่วิน ไม่สู้เหรอลูก
สู้
สู้ไหม
สู้
นี่อันนี้พอดีวันนี้เรามาเจอเหมือนเรามาเรามาเจอโกชายนะครับโกชาย โกชายแห่งแห่งร้านแห่งภูเก็ตนะคะนี่คนนี้คนนี้ เหมือนกันเดียว นะ เราเล่นน้ำกันแขกห้องอื่นเขายังไม่มากันนะเหมาสระจ้า ไม่นอนหรอกเขายังไม่มา
ห้องเปิดอยู่
เหรอ
ภาษาจะมีนะ
แล้วก็เล่นเบาๆอย่าเสียงดัง
หนาวอ่ะ
หนาวไหมขึ้นไหม เอาเอาเท่าที่ไหว
เอ็มแจ๊ะ เอ้าเดี๋ยวแจ๊ะเลย
นี่นะเล่นน้ำกันแบบไม่มีใครเลยนะเขาจะไม่มากันเหมาสระ
นะ
ครับ
จะลองนะ คนหนาวหนาวมันต้องเจอ
โอ้ผมหนาวผมหนาว
เวียนเวียนลงมาเลย
อ่ะฮะ
เออพี่วินเล่นสไลเดอร์สิ
มาเลย
ยอมนะเด็กเด็กนี่ไม่ไม่ไม่มีต่อมหนาวหรือไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้หนาวมาก วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะใช่ไหมยี่สิบเก้าพฤศจิกายนหนาวจริงๆหนาวตั้งแต่กรุงเทพแล้วขับรถมา
บอกกล้านี่
เอาเลย let's go บูบู
อ้า
ลึกป่ะลึกป่ะ นี่นะจ๊ะก็มาหน้าโรงแรมครามนะตอนเย็นล่ะตอนเย็น โอ้ยชายหาดสวยมากเลยอ่ะ นี่พระอาทิตย์ตกดินโอ้เลิศค่ะ นี่ไหม สักพักนี่ได้ดูไข่แดงเลยนะ เห็นไหมคนมาเล่นน้ำเล่นอะไรกันฉ่ำเลยนะ อ่านี่นะคะเลิศค่ะหาดวอนนะคะ นี่ค่ะคนนี้เต้นแรปโยอยู่ค่ะโอเคโอ้ลอลอเซโซโอเคค่ะนี่นะคะ หาดวอนนภาบางแสนนะคะ คนไม่เคยมาก็ สวยค่ะคนเคยมาแล้วก็ สวยค่ะ โอ้ ถ่ายรูปกับภรรยา ตอนเย็นเราก็มาเดินดูกันอ่าหาดวอนเนาะไปเนาะ
อ่ะฮะ
คนเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากเลยเนี่ยเขามานั่งกินนั่งดื่มอะไรกันเนี่ยพระอาทิตย์ดูนี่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 
เนี่ยมีข้าวกะเพราอะไรมี
ปึ๊บรถบางจ้าออกมาเห็น
เข้าเลยนะคะเข้าเลยได้ค่ะ
อาจารย์หาดวอน ตอนประมาณหกโมงนะโหของกินนะ บเริ่มเต๋อนะแม่เนาะ ของกินเพียบไปหมดอ่ะนี่ซ้ายขวา มีทั้งยำทั้งลาบทั้งโอ้ยเยอะแยะไปหมด นี่ข้ามถนนก่อน จ้าซาซิมิบายเชฟนุกนะโอมากาเสะนะปลาไทย นี่ซื้อมาแล้วเดี๋ยวไปลองกันว่าเป็นยังไงนะเออ อ่ะ อ่ะหาข้าวกินก่อน อ่ามาจบที่ร้านนี้นะจ๊ะ มาจบที่ร้านนี้นะอาหารทะเลพื้นบ้าน อ่ะ
เธอเอาอะไรเธอข้าวจานเดียวไหม
เดี๋ยวสั่งกับข้าวกินก่อนเด้อ
คนละครึ่งหมดแล้วเหรอ
ไม่อ่ะ
ของพี่
ยังไม่หมด
ของผมหมด
เหลืออีกสองร้อย
เฮ้ย
สั่งกับข้าวสั่งกับข้าวรอบข้าวนี่นะร้านนี้แจ่ม จ้า อร่อยแน่นอน อันนี้นะจ๊ะทานข้าวเสร็จก็นี่นะนี่นี่โอ้โหบรรยากาศร้าน ไม่ใช่ร้านสิ รีสอร์ทตอนกลางคืนสวยงาม อืม นะคะ เป็นไงวินสวยไหม
สวย
โอเค ป่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ Good morning นะจ๊ะตอนนี้ สว่างแล้วแปดโมงแล้ว อ่ะโอเคนี่แม่ไปเอา ไม่มีอาหารเช้านะเมื่อกี้สั่งเซเว่นมาแล้ว เนาะพี่วิน อ่ะกินกาแฟกินขนมจีบเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า
โอเค
ที่นี่ไม่มีอาหารเช้านะจ๊ะก็คงปิดคลิปตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปทานอะไรเดี๋ยวพาไปทานต่อ อ่ะแม่ ปิดคลิปให้หน่อยดิ
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมติดตามวินวินเที่ยวเก่งจัง
โอ้โห <laughs> เอาแบบเรียวๆเลยนะจะสะดุดหัวความนะเมื่อกี้อ่ะ อ่ะโอเคปิดคลิปแล้วนะบ๊ายบายจ้าบางแสน